ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ขอส่งข้อมูลประกอบการคัดกรอง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้อาคารร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองวัวซอ ที่ตั้งสำนักงานตั้งอยู่บนถนนหนองวัวซออูบมุง ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ สี่หนึ่งสองสองศูนย์ กศน.อำเภอหนองวัวซอ มีบุคลากรดังต่อไปนี้ ข้าราชการแบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการครูจำนวนสองคน พนักงานราชการแบ่งเป็นครูอาสาสมัครจำนวนหนึ่งคน ครูกศน.ตำบลจำนวนสิบเจ็ดคน พนักงานจ้างเหมาบริการแบ่งเป็นครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนห้าคน ครูผู้สอนคนพิการจำนวนสองคน นักวิชาการศึกษาจำนวนสามคน พนักงานบริการจำนวนหนึ่งคน รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสองคน กศน.ตำบลมีทั้งหมด แปด แห่ง แบ่งออกเป็นสองกลุ่มโซนดังนี้ โซนนอก กศน.ตำบลหมากย่า กศน.ตำบลหนองวัวซอ กศน.ตำบลหนองบัวบาน กศน.ตำบลน้ำพ่น โซนใน กศน.ตำบลหนองอ้อ กศน.ตำบลโนนหวาย กศน.ตำบลอูบมุง และ กศน.ตำบลกุดหมากไฟ แนวทางในการดำเนินการในด้านต่างๆ ซึ่งสมควรได้รับการประเมินผ่านเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กศน.อำเภอหนองวัวซอ ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในชุมชน ขับเคลื่อนโดยกระบวนการสื่อสาร ความรู้ประสบการณ์ ทักษะ ความคิดเห็น ตลอดจนเจตคติ โดยมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ มีทั้งความรู้ คุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม ได้โดยปกติสุข ผ่านกระบวนการเรียนการสอนของสถานศึกษา ซึ่งได้มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา ในเขตพื้นที่อำเภอหนองวัวซอ กศน.อำเภอ กศน.ตำบล และในชุมชนจำนวน สิบ ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานห้องสมุด ฐานคุณธรรม ฐานขยะ ฐานทักษะอาชีพ ฐานปุ๋ยดินอินทรีย์ ฐานสัตว์เลี้ยง ฐานเกษตรพอเพียง ฐานอาหารปลอดภัย และฐานศาสตร์พระราชา จากผลงานที่ได้ทุ่มเทสู่การปฏิบัติด้วยความอดทนและเพียรพยายาม ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานานับประการ ทำให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ต่อผู้เรียนชุมชน ส่งผลให้ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ผ่านการประเมินให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างที่จัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษาซึ่งถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศที่จะทำให้สถานศึกษามุ่งมั่น นำหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาให้สูงขึ้น พร้อมทั้งขยายผลการพัฒนาไปยังเครือข่ายและสถานศึกษาอื่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ขอขอบพระคุณค่ะ